ไปที่ชุมพรนะครับ คุณเสถียรอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนหมู่บ้านนะครับ สวัสดีครับ คุณเสถียรครับ
ครับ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 
อืมครับ
อืม
คุณปิดโทรทัศน์ก่อนนะปิดเสียงแล้วฟังโทรศัพท์อย่างเดียวกติกาต้องรู้นะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
เข้าสายมาปั๊บฟังแต่โทรศัพท์อย่างเดียวครับอย่าเปิดฟังเสียงทางโทรทัศน์นะครับ
อืม
พร้อมไหมครับ
ครับครับ
โอเคปิดแล้วนะครับ
ครับครับ
ครับ
อ่าพร้อมแล้วพูดเลยครับมีปัญหายังไงกองทุนหมู่บ้านหมู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมู่ที่ห้าตำบลเข้าใจรัฐครับ
เขาชัยราชอำเภอ
โอเคครับ
อำเภอปะทิวครับ
ปะทิว
อืม
มีปัญหายังไงครับ
จังหวัดชุมพร มีปัญหาก็คือว่ากองทุนหมู่บ้านบ้านผมอะตั้งแต่ก่อตั้งมาเสร็จแล้วก็ มันได้กู้ยืมกันครั้งสองครั้งแล้วหลังจากนั้นคณะกรรมการก็ก็ยึดปฏิบัติหน้าที่ไปเลยครับ เสร็จแล้วพวกผมที่เป็นสมาชิกนี่ก็ถือหุ้นกันไว้คนละสิบหุ้นแต่ว่าตั้งแต่นั้นมาสิบกว่าปีแล้วครับ
อืม
เออแล้วครับ ครับ อ๋อ ใช่รุดไปแล้วมั้ง
กรรมการ
ยังอยู่ครับ
กรรมการหายไปไหนหมดอ่ะ
นะ กรรมการก็อยู่แต่เขาไม่ให้คำตอบเลยก็ถามว่า จะ ปฏิบัติอย่างไรคือว่าถ้า
อืม
เดินหน้าไม่ได้ก็ให้ถอนหุ้นก็เขาก็ ก็ก็บอกว่าถอนไม่ได้แต่ถามว่าปัญหานั้นเขาก็ตอบไม่ได้หรอกคณะกรรมการเนี่ย
แล้วยังยังมีไหมกรรมการยังอยู่ไหมกรรมการกองทุนเนี่ย
กรรมการกองทุนอย่างโย่ครับแต่ว่าเขาไม่ปฏิบัติหน้าที่เลย
เออ แล้วได้ไปร้องต่อนายอำเภอไหมครับนายอำเภอศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอปะทิว
อ่ามันยังไม่เคยไปร้องนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อำเภอ
เอาละ
นานๆก็มาครั้งเขาเรียกว่าอะไรพัฒนากรอะไรนะครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละหน้าที่โดยตรงเลยที่จะต้องฟื้นฟูและใครที่ไป
มันก็
อืม
ทุจริตนี่ก็ต้องฟ้องดำเนินคดีเสีย เล่นว่าเขาตั้งกองทุนหมู่บ้านมาตั้งนานแล้วแล้วทำไมไม่ดำเนินการอำเภอปล่อยให้มัน
แต่เขาไม่ทำนะ
ไม่ ไม่ทำหน้าที่ได้ยังไงผมผมว่าอย่างนี้ครับพี่พี่เสถียรพี่เสถียร
ก็
เอางี้ก่อนครับถ้าเราจะบ่นกันเนี่ยนี่นี่พี่เนี่ยพี่โทรมาบ่นนะผมรู้เลยละและที่ผ่านมาก็บ่นกันมานานแล้วแล้วไม่ได้
ครับ ครับ
อืม
ทำอะไรกันเลย นะครับเจ้าหน้าที่พัฒนากรก็ไม่รู้ลงไปคุยอะไรกันอยู่
ไปไปทำอะไรเลยครับ
ครับ
สิ่งที่จะต้องรู้ว่าก็คือหนึ่งสภาพกองทุนยังอยู่ปะ
มา
ครับ
สองผู้บริหารกองทุนเป็นไง
อ่า
อืม
สามมีทุจริตหรือไม่
อืม
นะครับสี่เกิดอะไรขึ้นกับกองทุนนี้เพราะงั้นศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยโดยนายอำเภอท่านจะต้องเป็นผู้ดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ติดขัดตรงไหนเนี่ยอัยการเขารออยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะครับทั้งจะฟ้องจะร้องจะดำเนินคดีเนี่ยอยู่ที่อัยการใครมากู้แล้วไม่คืนอันนี้ก็ต้องฟ้อง
ใช่ ฮะ
คือจะโทษแต่กรรมการอย่างเดียวไม่ใช่นะ เพราะคนที่ทำให้กองทุนมีปัญหามีสองคนหนึ่งคือผู้บริหารกับสองคือผู้กู้
อืม
ผู้กู้นี่ก็ถือโอกาสบอกโอ้ยเงินรัฐเงินรัฐเงินรัฐไม่ต้องจ่ายหรอกเอ
ตั้งสองฝ่ายนะ ไม่จ่ายเออ
อพูดกันอย่างนี้เงินรัฐกู้ไปแล้วสองหมื่นสามหมื่นให้พวกเอาไปไปเสร็จปั๊บไม่จ่ายอ้างว่าเป็นเงินรัฐ
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะงั้นเพราะงั้นเนี่ยผู้กู้เนี่ยตัวสำคัญและผู้ให้กู้ก็ตัวสำคัญเพราะงั้นถ้าผู้กู้ทุจริต
มัน
นะ
ฟ้องผู้กู้
ครับ
ส่วนถ้าผู้บริหารทุจริตฟ้องผู้บริหารก็ไออัยการก็มีหน้าที่เพราะฉะนั้นพี่เสถียรทำเรื่องให้ผมสักหน่อยหนึ่งรวมตัวกันเข้าชื่อกันและไปยื่นที่ศูนย์ดำรงธรรมและผมจะตามเรื่องให้ถ้าพี่ทำอย่างนี้ผมจะ
ผู้บริหาร
ครับ
ตามให้แต่ถ้าพี่ยังไม่เริ่มต้นเนี่ยอย่าให้เราไปเริ่มนะครับมันนับหนึ่งยาก
ครับ มันก็ไอ้ที่ผมโทรมาคุณถนอมคือจะขอคำแนะนำนี่แหละครับ มัน
เออดีเลยพี่พี่ทำอย่างที่ผมว่านะพี่นะก่อการกันมาสักนะพักพวกเราในหมู่บ้านเดียวกันนะหมู่ที่ห้านะเขาชัยราชนะนะ
เออเออเออครับครับ ครับ ครับ
ไหนพวกเรามีกี่คนที่มีปัญหาฝากเงินเข้าไปแล้วเนี่ยถอนก็ไม่ได้ใช่ไหมเงิน
อืม รวมกันเนาะ
ครับครับ
ยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้และสภาพกองทุนเป็นยังไงทำเรื่องและไปยื่นที่ศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอปะทิวแล้วเราจะได้ตามท่านนายอำเภอให้
ให้คำตอบไหม ครับครับ
นะปล่อยไม่ได้แล้วครับเรื่องแบบนี้เป็นหน้าที่
ผมผมก็ผม ครับ ผมครั้งแรกก็มีความคิดว่าจะขอเบอร์โทรอัยการคุ้มครองสิทธิ์จากคุณถนอมนี่แหละ แต่ว่าถ้าคุณถนอมแนะนำวันนี้
ครับ อ่าดังนั้นได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินขออัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดชุมพรให้
ได้ครับ
คุณลุงเสถียรไปด้วยเดี๋ยวลุงรอแป๊บหนึ่งนะลุงรอแป๊บหนึ่งนะ
ครับครับครับ ครับครับ
อ่าลุงรออย่าเพิ่งวางหูรอรอเงียบเงียบแป๊บหนึ่งในขณะที่รอผมก็จะได้อ่านรายอื่นไปก่อนนะ
ลุง ครับ อ่า ลุงเตรียมปากกากระดาษนะ
ครับ
อ่าเตรียมปากกากระดาษไว้ให้พร้อมนะครับ คุณเกษมอยู่บ้านนานครนายกจะแบ่งที่ดินให้กับลูกๆต้องดำเนินการอย่างไรบ้างมี
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
อืม
ลูกสองคนอ่าเดี๋ยวช่วยนะครับโอเคบอกเบอร์เลยครับ
ได้ครับ คุณลุงครับจดนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ
ครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดใช่ไหมครับ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดครับรหัสไปรษณีย์ก่อนศูนย์เจ็ดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดครับครับครับ
ครับหกห้าแปด
ครับ หกห้าแปด
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
ต่อหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ ต่อหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
อืม
ครับอ่าลองโทรไปดูนะครับ
เป็นเบอร์ของอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดชุมพรโทรไปแล้วเขารู้เขารู้หน้าที่มีหน้าที่โดยตรงเลยให้คำแนะนำปรึกษาโดยตรงเพราะว่าสำนักงานอัยการสูงสุดกับกองทุนหมู่บ้านนี่เขา
ชุมพร อืม ทำงานด้วยกัน
ทำงานร่วมกัน
ถูกต้อง
นะครับตามนโยบายของรัฐบาลโอเคนะพี่เถียนติดขัดยังไงพี่บอกมานะ
ครับครับขอบคุณมากครับคุณน้องครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
ครับ
อืม
อืม